สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมาดูดวงเรื่องการเงินกันนะครับก็ คลิปนี้รันออกไปก็ประมาณต้นเมษาจนถึงต้นพฤษภานะครับนะ1เดือนนะครับกับไพ่10 ใบนะเป็นไพ่ยิปซีที่เราจะมาแถลงไขในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกกันนะครับ อย่ารอช้าใบแรกพูดถึงอะไรนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้โหเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่ายากเย็นแสนเข็ญก็ได้นะครับได้คิงดาบนะครับก็คือพระราชาถือดาบเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องการตัดสินใจนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยที่ยากเย็นแสนเข็ญนะครับอึดอัดคับข้องใจแต่ก็ต้องบอกงี้นะในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับอย่างกรณีชาวพิจิกเนี่ยออกจะเป็นแนวว่าในเสียเนี่ยมีดีนะครับเพราะอะไรคนรอบข้างเนี่ยก็ยังไม่ได้ทิ้งชาวราศีพิจิกไปไหนเนาะก็คือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันยากมันเย็นมันเหนื่อยมันท้อมันสารพัดสารเพนะครับเขาบอกว่าชาวพิจิกเนี่ยนะ ก็มุ่งหวังนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยให้มันรอดพ้นเนี่ยนะรอดพ้นพวยภัยแหมไพ่5เหรียญเนี่ยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงโอ้โห ความหนืดความเหนื่อยความเหนื่อยความท้อสารพัดไปหมดนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับมันก็ถือว่ามันก็เป็นความอึดอัดคับข้องใจเนี่ยนะในตัวเราเนี่ยประมาณหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ เหนื่อยเบื่อเซ็งท้อมาหมดนะครบกันเลยทีเดียวนะครับจัดไปนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยนะเดือนก่อนๆเนี่ยนะ มันยังดูดีการเงินเนี่ยมันยังดูดีไม่ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็บอกว่า หลายครั้งหลายหนเนี่ยนะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยมันมักจะอะไร มันมักจะ มีการใช้จ่ายนะมีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับนะจาก คน ที่เป็นบริวารของคุณนะครับอันนี้สำคัญเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะจัดว่าเหนื่อยนะครับ เขาเรียกว่าช่วงเดือนนี้เนี่ย นะ อาจจะต้องลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับต้องลุ้นกันเลยทีเดียวเนาะ นะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มาดูกันนะครับกับไพ่ใบที่6เขาบอกว่าสิ่งที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะ จะเจอนะครับมันก็คือความนะคล่องตัวนะเขาเรียกว่ามันจะมีความโฟลว์เกิดขึ้น นะกับตัวคุณเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า คลายความอึดอัดคับข้องใจไปนะครับ บอกจริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าคุณมองหาทิศทางการเงินเนี่ยใหม่ๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าไอ้การเงินอันเนี้ยนะมันจะเข้ามานะครับ อีกไม่ช้าแต่ต้องบอกว่าหวังพึ่งคนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยจะได้นะไพ่10ดาบเนี่ยขึ้นเขาบอกว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะมัน ก็จะ เหนื่อยซะเปล่าๆจะเรียกว่าเหนื่อยซะเปล่าๆก็ว่าได้นะครับอ่ะถัดมานะครับเขาบอกความคิดที่ว่ามันซ่อนอยู่อ่ะเขาบอกเฮ้ยคุณเองเนี่ยอยากจะหาทิศทางที่มันจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับไพ่ The World เนี่ยออกมามันพูดถึงคุณเองเนี่ยโหก็หาทิศทางอยู่นะ แต่อะไรแต่เขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าคุณเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าไอ้ความเหนื่อยใจหนืดนะไอ้เหนื่อยเบื่อท้อเซ็งหนืดเนี่ยนะครับมันจะทำร้ายจิตใจคุณได้นะครับสำหรับชาวราศี พิจิกเนาะผมก็มองว่าตัวคุณเองก็ต้องทนสู้กับมันสักนิดหนึ่งนะครับในเดือนนะประมาณเมษาพฤษภานี้นะครับก็อึดอัดหน่อยแต่ก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ตึงตัวสารพัดสารเพกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศี พิจิกนะครับ